รองแม่ทัพภาคที่สี่ร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาการอ้างสิทธิครอบครองที่ดินเกาะเต่าของกรมธนารักษ์พบเอกสารยืนยันได้ว่าราษฎรครอบครองสิทธิ์มาก่อนหน้านี้ พลตรีอนุสรณ์โออุไรรองแม่ทัพภาคที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ไปยังท่าเรือเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนถือป้ายข้อความขอให้ช่วยเหลือมารอรับ จากนั้นท่านรองแม่ทัพภาคที่สี่ได้เดินทางไปสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าและตรวจสอบต้นมะพร้าวที่ปลูกอยู่บริเวณบ้านของราษฎร โดยจากผลสรุปการตรวจสอบอายุต้นมะพร้าวทางนิติวิทยาศาสตร์ของศูนย์วิจัยพืชสวนกรมวิชาการเกษตรพบว่าบรรพบุรุษของราษฎรเริ่มเข้ามาจับจองที่ดินเกาะเต่าทำสวนมะพร้าวก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ราษฎรได้ครอบครองที่ดินต่อจากบรรพบุรุษของตนซึ่งเสียชีวิตไปแล้วมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีราษฎรจับจองที่ทำสวนมะพร้าวบนเกาะเต่าก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ช่วงก่อนการสร้างเรือนจำเกาะเต่าพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด มีราษฎรครอบครองทำประโยชน์ที่ดินบนเกาะเต่าต่อเนื่องมาตลอดจนถึงปัจจุบัน และจากการตรวจสอบแนวเขตพื้นที่ครอบครองของราษฎรบนเกาะเต่าและแสดงแนวเขตของที่ดินในภาพถ่ายทางอากาศของกรมแผนที่ทหารปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แสดงว่าปัจจุบันมีราษฎรครอบครองที่ดินเกาะเต่าอยู่ทั่วเกาะแสดงให้เห็นว่าราษฎรปลูกและอาศัยอยู่มาก่อนการสร้างเรือนจำจากนั้นเป็นการร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาการอ้างสิทธิครอบครองที่ดินเกาะเต่าของกรมธนารักษ์โดยมีพันเอกดุสิตเกษรแก้วหัวหน้าชุดตรวจสอบพันตำรวจตรีเฉลิมศักดิ์อักษรเพียรสวกองกฎหมายและคดีและคณะทำงานชุดตรวจสอบและแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐ พลตรีอนุสรณ์โออุไรรองแม่ทัพภาคที่สี่ยังได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่นางสาวกฎนิพาทวิตสังผู้อำนวยการสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดชุมพรซึ่งได้รับการยกย่องเป็นบุคคลต้นแบบตัวอย่างเป็นแบบอย่างของข้าราชการที่ดีด้านการประสานเครือข่ายในกระบวนการงานยุติธรรมสิทธิมนุษยชนภาครัฐภาคเอกชนเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อน
ข้อมูลที่ได้จากการบรรยายเนี่ยมันก็ได้ชี้ชัดหลายอย่างนะครับ ว่าเกาะเต่าเนี่ยไม่ใช่ของกรมธนารักษ์นะครับ แต่ข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆ พวกนี้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของหน่วยที่มีอำนาจในการที่ดำเนินการต่อไป ซึ่งทางเราก็จะส่งสำนวนผลการสอบสวนเนี่ยขึ้นไปทางข้างบนนะครับ เพื่อที่จะ ได้ได้ผลงานออกมาตามที่ จะออกมาตามข้อเท็จจริงครับ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ก็จะสรุปนะครับและนำเรียนไปที่ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สี่นะครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักรเพื่อนำเรียนผอรมนก็คือนายกรัฐมนตรีต่อไปครับแล้วก็จะส่วนราชการอื่นที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงการคลังเราก็จะส่งไปนะครับท่านผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับซึ่งเรื่องนี้ราษฎรไปร้องตั้งแต่ปีหกสอง หกสามปัจจุบันก็ยังค้างคาอยู่ในผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วครับเราก็จะส่งเรื่องที่เราตรวจสอบนะให้ท่านผู้ตรวจการแผ่นดินทราบอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็ส่งคืนเทศบาลเกาะเต่านะครับเพื่อที่จะให้ไปใช้สิทธิ์ทางศาลต่อไปครับ
ทีนี้จากการรวบรวมแล้วเราพบว่ามีมีความน่าเชื่อว่าทะเบียนตัวนี้มีการเขียนไว้โดยไม่ชอบ โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าที่ดินรับพัสดุจดทะเลทุกสีด้านนี่ทั้งสี่ด้านเนี่ยอันนี้การใช้ประโยชน์ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เลยมีการเชื่อว่าเป็นการขึ้นโดยไม่ชอบ
ต้องขอขอบคุณนะคะราษฎรที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ขอขอบคุณสำคัญที่สุดเลยก็คือกรมนภาคสี่นะคะกองทัพภาคที่สี่ที่มอบโล่ประกาศเกียรติคุณในครั้งนี้ก็เป็นเกียรติประวัติแก่กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรมค่ะขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
เรื่องนี้เรายังอยากให้ ท่านผู้นำหรือว่ากองทัพหรือผู้นำระดับประเทศนะครับให้หันมาดูแลเราว่าเรื่องจริงมันคืออะไรเราจึงร้องไปหาความเป็นธรรมร้องขอความเป็นธรรมจากท่านนะครับ
ชาวบ้านต้องการ สิทธิ ทำกินเป็นให้เป็นของตัวเองอะค่ะแล้วก็อยากได้โฉนดด้วยค่ะ